สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PINK LIGHT Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนท่อน โซโล่กลางนะครับ เพลงนักแสวงหานะครับของพี่ปูพงษ์สิทธิ์ คำภีร์นะครับ เพลงนี้นะครับในท่อนโซโล่กลางนะครับ ก็จะออกสไตล์คันทรีนะครับ ก็ลูกกีตาร์นะครับเท่ดีนะครับ เพลงนี้นะครับอยู่ในคีย์ของ G major นะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆนะครับตั้งสายกีตาร์มาตรฐานก่อนนะครับ คราวนี้นะครับเรามาดูกันเลยนะครับ ท่อนแรกนะครับจะเล่นแบบนี้นะครับ นะครับ สาย 2 ช่อง 2 นะครับ hammer on มาช่อง 3 แล้วก็ดีดซ้ำ4ทีนะครับ แล้วก็สาย 2 สายเปล่า นะครับ อันนี้ก็คือ 1 ท่อนเล็กๆนะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ จะได้ง่ายต่อการจดจำนะครับ ก็จะเป็น hammer on แล้วก็ดีดซ้ำ4ที แล้วก็สายเปล่า สาย 2 นะครับ แล้วก็เล่นแบบนี้ครับอีก 3 รอบนะครับ เล่นเหมือนกัน นี่นับเป็น 1 รอบนะครับ แล้วก็เล่นเหมือนกันอีก 3 รอบ 2 รอบแล้วนะครับ ต่อไปรอบที่ 3 ต่อไปรอบที่ 4 รอบสุดท้าย นะครับ ก็จะเป็น 4 รอบนะครับ เล่นวน นะครับ เล่นเหมือนกันนะครับ เล่นจริงนะครับ ก็จะเป็น นะครับ นี่ก็คือ 1 ท่อนนะครับ ท่อนเริ่มต้นนะครับ ท่อนต่อไปนะครับ สาย1ช่อง7นะครับ โทษทีนะครับ สาย3นะครับช่อง9นะครับ แล้วก็สาย1ช่อง7แล้วก็สาย2ช่อง8สาย1ช่อง7แล้วก็กลับมาสาย3ช่อง9นะครับแค่นี้ก่อนนะครับก็จะเป็น นะครับตรงนี้ก็จะเล่น4รอบนะครับอันนี้ก็นับเป็น1รอบนะครับ ท่อนต่อไปนะครับ สาย1ช่อง7แล้วก็สาย2ช่อง8สาย1ช่อง7แล้วก็สาย3ช่อง9นะครับเล่นรวมกันนะครับจะเป็น นะครับเราก็จะได้2รอบแล้วนะครับ รอบต่อไปนะครับ ก็จะเล่นเหมือนรอบเมื่อกี้นะครับเล่นเหมือนรอบที่2สาย1ช่อง7สาย2ช่อง8สาย1ช่อง7แล้วก็กลับมาสาย3ช่อง9นะครับมาเล่นรวมกันนะครับทั้ง3รอบก็จะเป็น1รอบ2รอบ3รอบนะครับมา รอบต่อไปนะครับรอบ สุดท้ายนะครับก็จะเล่นเหมือนที่ผ่านมาเลยนะครับ สาย1ช่อง7สาย2ช่อง8สาย1ช่อง7แล้วก็กลับมาสาย3ช่อง9แล้วก็จบที่สาย1ช่อง7นะครับ ก็จะครบ4รอบนะครับเล่นรวมกันนะครับ แล้วก็ดีดสาย2สายเปล่า นะครับอันนี้ก็นับเป็น1ท่อนนะครับ เล่นรวมกันใหม่นะครับเล่นจริงนะครับจะเป็น นะครับมันจะต่อเนื่องกันนะครับ มาสายเปล่าสาย2นะครับ ท่อนต่อไปนะครับ สาย2ช่อง2 hammer on มาช่องที่3นะครับ แล้วก็ดีดซ้ำ4ที โทษทีนะครับดีดซ้ำ2ทีนะครับ แล้วก็ ช่อง5สาย2ครับ แล้วก็กลับมาช่อง3แล้วก็สาย3ช่อง4แล้วก็กลับมา สาย2ช่อง3นะครับแค่นี้ก่อนนะครับ ก็จะเป็น นะครับ ตรงนี้ก็จะเล่น4รอบเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ นะครับ ต่อไปนะครับ ดีดซ้ำนะครับ2ที่ที่ สาย2ช่อง3แล้วก็ช่อง5แล้วก็ช่อง3แล้วก็สาย3ช่อง4แล้วก็สาย2ช่อง3นะครับก็จะเป็น2รอบเลยนะครับเล่นรวมกันนะครับทั้งหมดก็จะเป็น นี่นับเป็น1รอบนะครับ แล้วก็รอบเมื่อกี้ที่อธิบายไป นะครับ2รอบ ต่อไปนะครับรอบต่อไปก็เล่นเหมือนรอบที่2นะครับ สาย2ช่อง3นะครับดีด2ที แล้วก็ช่อง5แล้วก็กลับมา3แล้วก็สาย3ช่อง4แล้วก็สาย2ช่อง3นะครับก็จะเป็น3รอบนะครับเล่นรวมกัน นะครับ ต่อไปนะครับอยู่ที่สาย2ช่อง3อยู่นะครับ ต่อไปดีดซ้ำอีก2ทีครับ แล้วก็มาช่อง5แล้วก็กลับมาที่ช่องที่3นะครับเล่นจริงทั้งหมดนะครับในท่อนนี้ก็จะเป็น นะครับ ท่อนต่อไปนะครับ สาย1ช่อง12แล้วก็ช่อง10แล้วก็12แล้วก็สาย2ช่อง11 hammer on มา12แล้วก็สาย1ช่อง12นะครับแค่นี้ก่อนนะครับก็จะเป็น นะครับ ต่อไปนะครับสาย2ช่อง11 hammer on มา12แล้วก็สาย1ช่อง12แล้วก็สาย2ช่อง11แล้วก็12นะครับนี่ก็นับเป็น1ท่อนนะครับเล่นรวมกันนะครับช้าๆนะครับก็จะเป็น นะครับเล่นจริงก็จะเป็น นะครับ ท่อนต่อไปนะครับ สาย 1 ช่อง 12 แล้วก็ช่อง 10 แล้วก็ 12 แล้วก็สาย 2 ช่อง 11 hammer on มา 12 แล้วก็สาย 1 ช่อง 12 แล้วก็สาย 2 11 hammer on มา 12 นะครับแค่นี้ก่อนนะครับในท่อน รอบที่2นะครับจะเป็น นะครับ รอบแรกจะเป็น รอบ2นะครับต่อไปนะครับสาย 1 ช่อง 12 แล้วก็สาย 2 ช่อง 12 เหมือนกัน นะครับเล่นรวมกันทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ รอบแรกนะครับรอบแรกจะเป็น นะครับรอบ2นะครับเล่นจริง นะครับ ท่อนต่อไปนะครับ สาย 3 ช่อง 12 แล้วก็สาย 2 ช่อง 13 แล้วก็ 12 แล้วก็ 13นะครับก็จะเป็นแค่นี้ก่อนนะครับ ต่อไปนะครับสาย 3 ช่อง 12 แล้วก็สาย 2 13 แล้วก็ 12 แล้วก็ 13 แล้วก็สาย 3 12 นะครับเล่นรวมกันทั้งหมดนะครับจะเป็น นะครับเล่นจริง นะครับ ตามทันนะครับเพื่อนๆตามไม่ทันก็กลับดูช้าๆนะครับ ท่อนต่อไปนะครับ สาย 2 นะครับช่อง 10 นะครับ ดันสายนะครับเต็มเสียงนะครับดันมา เสียงนี้นะครับ ดันมาเสียงช่อง 12 นะครับเราวัดเสียงนะครับ ดันแล้วก็ปิกแต่นะครับจะเป็น นะครับให้ได้เสียงนี้นะครับ การวัดเสียงนะครับ สาย 2 ช่อง 10 นะครับดัน เต็มเสียงแล้วก็เอาปิกแตะนะครับหยุด ต่อไปนะครับแล้วก็ดันขึ้นไป คราวนี้ดันปล่อยนะครับดันเต็มเสียงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ผ่อนลงมา แล้วก็พัวมาที่ช่อง 8 นะครับ เล่นต่อเนื่องกันนะครับจะเป็น นะครับ ท่อนต่อไปนะครับ สาย3นะครับช่อง9นะครับ แล้วก็สาย2นะครับช่อง8นะครับ แล้วก็ ช่อง10ดันเต็มเสียงนะครับเหมือนเดิม แล้วก็ผ่อนลงมาแล้วก็เกี่ยวมา ช่อง8นะครับ เล่นรวมกันทั้งหมดนะครับจะเป็น นะครับ ตามทันนะครับถ้าผมอธิบายผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผม เพราะว่าท่อนโซโล่ค่อนข้างยาวนะครับ ประมาณนี้นะครับ ท่อนต่อไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเล่น4รอบนะครับวนกันนะครับ เริ่มที่ สาย3นะครับช่อง9นะครับ แล้วก็สาย1ช่อง7แล้วก็สาย2ช่อง8แล้วก็สาย1ช่อง7กลับมาที่สาย3ช่อง9นะครับแค่นี้ก่อนนะครับ เป็นท่อนเล็กๆไปนะครับ ก็จะเป็น อันนี้ก็นับเป็น1รอบนะครับ รอบต่อไปนะครับสาย1ช่อง7แล้วก็สาย2ช่อง8สาย1ช่อง7กลับมาที่สาย3ช่อง9นะครับนี่นับเป็น2รอบนะครับเล่นรวมกัน รอบต่อไปนะครับก็เล่นเหมือนรอบเมื่อกี้เลยนะครับสาย1ช่อง7แล้วก็สาย2ช่อง8สาย1ช่อง7กลับมาที่สาย3ช่อง9นะครับก็จะเป็น3รอบนะครับรวมกันก็จะเป็น นะครับ ท่อนต่อไปนะครับ รอบต่อไปนะครับสาย1นะครับช่อง7แล้วก็สาย2ช่อง8 3สาย3ช่อง9แล้วก็สาย1ช่อง7แล้วก็จบที่สาย2ช่อง8นะครับรอบสุดท้ายจะเป็นอย่างนี้นะครับ เล่นรวมกันทั้งหมดนะครับ นะครับรอบสุดท้ายจะเป็น รอบที่4นะครับ นะครับ ท่อนต่อไปนะครับ สาย3ช่อง12แล้วก็สาย2ช่อง13แล้วก็12แล้วก็13แล้วก็กลับมาที่สาย3ช่อง12นะครับช้าๆนะครับ ต่อไปนะครับสาย2ช่อง13แล้วก็12แล้วก็สาย3ช่อง12นะครับเล่นรวมกันทั้งหมดครับจะเป็น เล่นจริงจะเป็น นะครับ ท่อนต่อไปนะครับ สาย3ช่อง7ดีด2ที แล้วก็สาย3ช่อง10สไลด์มา12แล้วก็กลับมาที่ช่อง7แค่นี้ก่อนนะครับก็จะเป็น นะครับตรงนี้ก็จะเล่นวนกันอยู่4รอบนะครับอันนี้ก็นับเป็น1รอบนะครับ นะครับมา ต่อไปนะครับ สาย3ช่อง9นะครับสไลด์มา สาย3ช่อง10นะครับโทษทีสไลด์มา11เหมือนเดิม แล้วก็กลับมาที่ ช่อง7นะครับ อันนี้ก็นับเป็น2รอบนะครับ ก็จะเป็นเล่นรวมกันก็จะเป็น นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเล่นเหมือนเดิมเลยนะครับ สาย3ช่อง10สไลด์มา11แล้วก็กลับมาที่7ก็จะได้3รอบแล้วนะครับ เล่นให้ดูทั้งหมดนะครับตั้งแต่รอบแรกนะครับก็จะเป็น นะครับ รอบต่อไปนะครับก็เล่นเหมือนเดิมนะครับสาย3ช่อง10สไลด์มา11แล้วก็กลับมาที่7ช่อง7นะครับก็จะเป็น4รอบนะครับเล่นรวมกัน นะครับ นะครับก็ประมาณนี้นะครับให้เพื่อนๆดูทางนิ้วตามนะครับเผื่อท่อนไหนอธิบายผิดพลาดไปนะครับ เพราะว่าค่อนข้างซับซ้อนอยู่นะครับ นะครับ ก็จะเล่นวนๆกันอยู่แบบนี้นะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับท่อนต่อไปนะครับดีดสาย2สายเปล่า นะครับ ดีดสาย2สายเปล่าจะต่อเนื่องกันกับ ท่อนเมื่อกี้นะครับ นะครับต่อไปนะครับ สาย2นะครับช่อง2 hammer on มา3แล้วก็ดีดซ้ำ4ที แล้วก็สาย2สายเปล่า นะครับจะเล่นเหมือนกันกับตอนขึ้นต้นโซโล่มาเลยนะครับ ก็จะเป็น นะครับแล้วก็เล่นแบบนี้ครับอีกหนึ่งรอบนะครับสาย2ช่อง2 hammer on มา3ดีดซ้ำ4ที แล้วก็สาย2สายเปล่า นะครับก็จะเป็น2รอบรวมกัน โทษทีนะครับรอบที่2นะครับเอาใหม่นะครับผมอธิบายผิดไปนะครับ รอบแรกนะครับ อธิบายถูกแล้วนะครับ อธิบายใหม่หมดเลยก็แล้วกันนะครับต่อจากท่อนเมื่อกี้นะครับ สาย2ช่อง2นะครับ hammer on มา3ดีดซ้ำ4ที แล้วก็สาย2สายเปล่า นะครับ ต่อไปนะครับ สาย2ช่อง2นะครับ hammer on มา3แล้วก็ดีดซ้ำ4ที นะครับ ก็จะเป็น2รอบนะครับเล่นรวมกัน นะครับ ต่อไปนะครับขึ้นมาสาย3ช่อง4นะครับ แล้วก็สาย4ช่อง5นะครับเล่นรวมกันใหม่นะครับ ก็จะเป็น ท่อนต่อไปนะครับ สาย 3 ช่อง 3 hammer on มา 4 แล้วก็สาย 2 ช่อง 2 ดีด 2 ครั้ง แล้วก็สาย 3 ช่อง 3 hammer on มา 4 นะครับ มาก็จะเป็น แล้วก็จบที่สาย 4 ช่อง 5 นะครับเล่นรวมกันก็จะเป็น นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จบนะครับสำหรับการแนะนำท่อนโซโล่กลางนะครับ เพลงนักแสวงหานะครับ ก็ค่อนข้างยาวนะครับ อาจจะมีท่อนไหนผมอธิบายผิดพลาดนะครับ ก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าค่อนข้างยาวนะครับ ก็ภูมิใจนำเสนอนะครับสำหรับ ท่อนโซโล่เพลงนี้นะครับ ก็ น่าสนใจนะครับ เป็นแนวคันทรีนะครับ แปลกดีนะครับ ผมก็ลองเอาไปฝึก เล่นตามกันนะครับ เพื่อนๆ เจอกันใหม่นะครับ คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ